สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนสวยพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะหลังจากที่เฮาอาบน้ำออกแต่สวนแล้วก็อาบน้ำมาเรียบร้อยทุกคนสิพามาเบิ่งเนาะละบ่าวมาตึกแหว่าหมานบ่เพิ่นไปตึกแหของพี่น้อง แล้วสวนสวรรค์ไปอยู่เมื่อคืนนี้แล้วสวนว่าสิไปดอนแต่สวรรค์ว่า คือลมแท้ก็เลยบ่ได้ไปนำเลาสิ บรรยากาศลมลมพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เถียงออกแต่สวนแล้วก็เข้าขึ้นมาเถียงป๊าดแล้วบ่าวกำลังมาแต่ของ
มานะขนาดนี้
สมามานแท
สบายดีพี่น้องบ่ทัน้ได้กินข้าวเช้าพี่น้องหิวข้าวฟ้าวมา
มานว่า ไปจักโมง
ไปตั้งแต่น้องทำบ่ทันได้ไปโรงเรียน
ไปแต่เช้าแล้ว อืม
ป๊าดบ่แน่เราไปตึกป่าอยู่แม่น้ำโขง
พักอลีบาทละสองบาทละสามปะเพียนะ
ป๊าดแล้วบ่าวมีป่าหยังแหน่นี่นะ
ปะเพีย
อันนี้ปลาเพี้ย อันนี้ปลาหยัง
ปะเพีย ปะแข
ปะเพียนะไว้ให้เจซีแหน
พี่น้องอันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าปลาแข
บาริโอ เพิ่นเกี่ยวข้าวซอยเขาพ่อใหญ่เอาให้เพิ่นนั่นสี่โตปะเพียน
อืม นี่ อันนี้ปลาแขปลาแม่น้ำโขงปลาดปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอืมตัวนี้ใหญ่แฮง
เสียดายเลยยังว่าคันแม่นว่าถือเข่าไปแล้วกลับไปตึกอีกโอ้ยสำคัญ
ปาดอันนี้นะ พอปลาใหญ่ซ้ำพอหมูเฮ็ดพู้นแหล้วเนาะ
ไปหอดช่องโลอันนี้นะ โอ้ย
อืมคือสิดีใจบ่อย่างคักเลย บาทอันนี้นะบาทเดียวเลย
บาทเดียวคือผักสาบปลาเพียซองปลาตัวนี้
ปาด
นอนยัง
คนอยู่ของบ่หลายบ่
บ่มีไผพ่อใหญ่นะว่ามึงเมื่อกินข้าวแล้วมึงไปอีกเด้อป่ามันขึ้นมื้อนี้ได้มื้ออื่นเดือนเป็นได้ไหมแล้ววะ
อืม บ่ไปอีกบ่ซะ
บ่ได้
มาหายไปอีกเนาะ
ปลาทามเรากะ
ถ้าแม่นตื้อข้าวไปกินนี่ห่วยคักพอแล้วถ้าแม่นตื้อมาเท่าค่ำนี่ทงแยงนะพอดีเต็มมันเอามาให้พ่อใหญ่น่ะประมาณสามโลแล้วปลาเพียสี่โตปลาข้าวปลา
เอ้า ปาด อันนี้แบ่งมาแล้วทุกคนแบ่งอยู่บ้านนาหวานี่
คาเจซีเรียกมาเกี่ยวข้าวซอยอยู่
มาขึ้นมาพี่แน่ โอ้เจซีบ่าวอาจเต็มอยู่พุ่นเนาะปาดเบิ่งแหน่
เจซีบาวอาจบาวซอน
ความหมาน
ยากได้สิได้สำนีไปตื้อผู้เดียว
โอ้ยยากลีไปได้คนเลยยังยาก
แต่เก่าต้องไปหลาย
เมื่อได้สาม
มันมีนก
คน
สี่โตก็ยังบ่ดีแล้วนี่
คุก ตอนนี้คนบ่ทันได้โกน
ทำ อืม
เซียนตึกแหของแท้ มื้ออื่นบ่อีกบ่นี่
คุ้มบ่ซื้อเฮก็สามร้อยห้าสิบไปตึกมือเดียวน่ะปลาเป็นสิบปลายโลถ้า
โอ้ย
คุ้ม
แม่นขายนะคุ้ม
อืมพันกว่าบาทพอแล้วนี่
ขายโลละเออ
ซื้ออันน่ะไผ
ซื้อน้ำปลาซิง
โอ้
เอาไปขายนี่พันกว่าบาทปลานี่นะ
ไปนะก็บ่ได้ตึกเลยเออ
เนาะ
เอ้ย
ปลาเพี้ยเขาเจ้าขายโลละเท่าใดนี่
เพีย
โอ้ย
โลร้อยเจ็ดสิบว่าหั่น
ตาม อืมตามชุดร้อยเจ็ดสิบเลย
ถ้าแม่นข่อยนี่สองร้อยแหล้วข่อยบ่ขายโลร้อยเจ็ด
เอาไปเลาะขายนำที่สารบาว
พ่อใหญ่นะมึงเอาไปขายเด้อขายเด้อบ่ได้ว่าสิยายเขากิน
ลงโพสต์ลงขายกว่า
บ่ว่าว่าเสียดายมาเปลี่ยนใหม่แล้วยังว่าอีแวนว่าเขาเกี่ยวไปปิ้งบ่ได้กูจะเมื่อในเท้ากูอ่ะเออ
อันนี้ อันนี้น่ะปลาเปี้ยนบ่
เออ
เอ้า
บ่ได้คือนะ
มึงน่ะกินตัวนั้นแล้วว่ะกูจะเมื่อในเท้ากูปิ้ง
บ่ได้คือในกระปานะ
ปลาเปี้ยนเด้พี่น้องบ่แม่นปลาตะเพียน
มันว่า มันมันน่ะ
มามันมันลักษณะมันสิ
เด้เนี่ย เออปลานี่ก็มีหลายชนิดแท้เด้อ
ปิ้งแซ่บหรือเปล่า
เออปลาอิหยังซะนี่น่ะ
แซ่บแล้วมันมัน
อืม
ปลาใน
ปลาปากอะนะ
กระปาก
ตัวใหญ่นะกับปลาปาก
อันนี้ปลาปากอันนี้ปลาหยังปาก
อืม
อืม
อันนี้ปลาเปี้ยน อื ม อันนี้ปลาเพี้ย
อืม
อันนี้ปลาแค่
อันนั้นปลาแข
อันนี้ปลายังค่ะ
ปลาปากเฮ้ปาก
ปลาไง
ปลาเพียสี่ตัว
บ่แม่นปลาเปี้ยนติ
มามาสิไปเฮ็ดอะไรบัดนี้
นี่นะ
ซอยจำเลยลุง
อีพอสิคนเฮ็ดเหรอ
ซอยจุ
กินไหม ไปติเฮ็ดป่าอันนั้นได้เฮ็ดจุ่มป่ากิน
มันแต่ปลาเพียนะบ่
บอกขึ้นปลาแค่นั่นก็แม่นตัวใหญ่ในเฮ็ดจุ่มน่ะแซ่บวัน
ต้มย
เฮ็ด
ต้ม
อืม
แต่โตนี่นะ
ยำ
ปลาเพียมันเป็น
หึ
ซอยเลยนะลุงซอยบนนะซอย
ต้มยำปลาแข
ปาดคือสิกินหลายแท้
มันก็หลายพอแล้วเห็นว่า
แต่มันต้มยำปลาแขกี่ปะ
ปะปะในใส่โตเท่าเนี้ย สดผุละบ่วงเบิดผู้แผนก
ปกติ
มากระตื้นมาเลย
ปกติพ่อมาได้ปลาแขแบบตัวประมาณซ้ำนี้
อืมอันนี้แสดงว่าผิดปกติบ่
อืม
โอ้จ่อย
ปลาแขปกติเราได้มันตัวใหญ่กว่านี้อีก
อืม
เอาอีแม่ใหญ่อีแม่ใหญ่ถามว่ามึงไปซื้อหรือไปตึก
ฮันลูกคืนมานั่งได้เราบอกเพิ่นมือได้
คันมีผู้จับเฮือให้เฮานะสิได้หลายอยู่มื้อนี้
เดี๋ยวจะเฮ็ดอะไรซิ
มันบาดอันแข็งๆนะเฮาตึกบ่ได้เฮาย่างว่าอันไปแถวนำตื้นๆ
มื้ออื่นนี่ไปอีกบ่นี่
ชวนลงแสงไป
ไปแล้วเจ้าเกี่ยวเขาท่า
ถ้าไปได้แบบนี้ก็ม่วนเด้พี่น้อง โอ้ข้าวนะเมยลงไปเกี่ยวคนเดียวก็แล้วดอกนะส่ำนั้น
เขาเขาสิไปใช่คาไทยเงาไหม
อืมเราก็สิไป
นั่นแหละละบ่าวสวดไปมื้อนี้บ่ไปคันโตไป
ไอ้ชาไทยเงาไอ้วัน
เจ้าสวนโอ้
คันโตไปมื้อนี้น่ะสอดเด็ด
ตอนกลางคืนนะ
คือว่าไปคาไทยเงาให้แน่
เลยคันโตไปมื้อนี้น่ะ
เอามื้ออื่นมันอีก
ขึ้นลังน้ำวันวานใช่บ่มบ่
ป๊าดโธ่
เซยอีกได้ผู้เดียวเนาะ
ความจริงนะมื้อนี้นะเราชวนแหละโอ้เบิ่งเบิ่งหัวเข่าหลานเจ้าค่ะห้ามออกนะลูกหัวเข่านะจักติดเบิ่งดูแม่
ไปจักโลอะไรนะ อยู่ติดเบิ้ง
เอาเบิ่งสาซิ่งดูบัดนี้
เบิ้งเนื้อ
เกือบสอง
เกือบสองโล
สองโล
โลกว่า
เบิ่งแม่
สี่ตัวนี้เจ้าก็ได้สามโล
อืมโลแปดขีด เจ้าสิขายบ่
บ่
อีแม่เฒ่าเราอยากขายจัก
พ่อใหญ่แล้วว่าเอาไปขายเด้อบ่ขายหยังว่าเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยไปใหญ่เขาผู้เฮ็ดเวียกเมื่อย
เออ
มาแล้วก็มาให้ลูกโตเพิ่นก็ว่าข้อยอยากปลาเพี้ยเด้อเพิ่นว่าเอออยากก็เอาเอาตัวใหญ่เด้อเออเอาโลดว่าเพิ่นว่า
แนวนี้พี่น้องคนเฮือนซุมเฮานะ <laughs>
ถ้าข้อยบ่ได้เกี่ยวข้าวเจ้าเกี่ยวเอาโลด
โอ้เรามานะแบ่งบ้านนะหวาน้ำปลาพงปลาเพียไปเบิดแล้ว
แบ่งละว่าประมาณ3 โลปลาย
มันแค่นี้ ตัว
ประมาณสามโลพี่น้องป๊าดโถ
หาหกโลหมดแล้วเนาะคันเบิดนี่
ได้ได้ประมาณสิบโลบ่สำหรับมื้อนี้เนาะ
ไปหนึ่งใช่
อืม
หนึ่งกินอันนี้หนึ่งจะ
อ่า
ได้สิบ
พักอันนั้นได้ร้อนตัวนี้หนึ่งที่ประกาศขาวนี่
ป๊าดเธอ
อืมแม่อยากนึ่งใส่ผักกาดขาวนึ่งปลาแข่นี่เนาะปลากดใหญ่
เห็นผักกาดขาว
บ่เราอยากหนึ่งอันนี้
ปลากดใหญ่ตัวหนึ่งบ่ได้เอามาให้เอาไว้ให้พ่อใหญ่
อืม
ปลากดใหญ่ส่ำแขนตัวหนึ่ง
ปลาเข
ป๊าดมื้อนี้ซ้ำถึกเลขยิ้มเบิดมื้อ ดีใจหุ่มๆ
คือบอกปรากฏเฉพาะมันยามไข่มันอยู่สะอันนี้นะ
บ่
ยามไข่เลยเอาเด้อ
จะไข่ย่างใด
ผู้ ลูกเพิ่น <laughs> อันนี้พ่อครัวนะคะ
ถึงนั่นน่ะ
เฮ็ดใหม่ๆบ่ให้ดอก
พ่อเป็นคนซอยสิเฮ็ดอะไรนี่จ้ำบ่
บ่มีตัวเก่า
เจ้าก็ลวกเอา
เมนูจ้ำปลาพี่น้อง
นี่นี่มึงขึ้นมาใส่เอานี่นี่ตรงนี้เด้อ
อยากกินจุ่มปลาเลยเนาะปลา
มาใส่เอารถ
โถ คลิปเต้พู้นแหละพ่อคลิปแต่พู้
บ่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 ต้องเอากระยาเมื่อโลก
ตอนอันนั้นทำอิฐป๊าดซอยจักโตนี่
สาม
ซอยสามโต
โอ้เอาสีมันกาเอาสีมันเบิดซับ
อืม
ได้เด้อ
โอ้ยว่าให้ชุมเราต้มนี่ติเหเพราะว่าห้างมันยังสิต้มอยู่
ว่าที่ไปใส่กินกูอยู่ บ่แล้วเฮ้ย เออมาสักกิน โอ้โหไปเลยเนาะ
เอาต้มขี้น้ำขี้มันเลย
มันบ่ขมแรงบ่คะอันนี้เมนูอาหารเที่ยงมื้อคืนนี้ลาบปลามื้อนี้จ้ำปลา
ไม่ขายไม่ก็แกน
แล้วเสร็จมาพอได้ข้าวประกอบนั่นข้าวประแขนั่น
แห่ไม่ใช่แม่หนึ่งแม่เท่าหนึ่งแล้วบอกบอกบอกแล้วแม่เท่าหนึ่งแล้วสิบอกขายบอกขายโอ้ยอยากขาย
เมื่อจะหากับหอย
โอ้หิวข้าวแรงแล้วบ่ลุง
สีหมอน อืมการเขารุ่นนี้
ถ้ากินข้าวอยู่ก็อดเอาค่ะ นี่แม่ครัวกำลังสิแล้วแล้วจ้า
ไปพี่น้องก้อยขี้ก้อยเจียวกัน
เมนูจะเออพี่น้องนี่ซ้อนสิถ่ายให้เบิ่งเลย มีคนถามอันเรื่องแจ่วขี้ปลาจักสิบอกว่าจั่งใดเนาะ
ก็ต้มขี้มันแหละพี่น้อง
มันต้องตอบเป็นวิดีโอมันสิเว้าได้ เพราะว่าซ้อนบ่ค่อยถนัดพิมพ์ภาษาไทยที่แบบอันนั้น
บ่ต้องอันนี้
ไปเหยียดอันตนามัน
สุดยอดแก้วเพี้ยน
คือสิขมแรงเนาะ
คม
บ่ขมกันบ่ใส่บี
พี่น้อง อาราบาวบอกเขาเจ้าไปอันแจ่วขี้ปลาใส่หยังแหน่
อืมก็มีแต่ขี่ป่าล้วนๆนี่แหละขี่สดๆไผมาขมก็ใส่บีคือละบ่าวนี่
ต้มขี้ปลาใส่ปลาแดก
นี่พี่น้องเวลาซุมเราคั่วปลานี่เนาะเราต้องซั่วเอาขี้มันออกมาใส่หม้อ
ใส่อีกหน่อยนะ แก้วมันบ่พอ
แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็เอาไปต้มหลังจากที่ต้ม ใส่ปลาแดกลงไปนำบ่ในต้ม
แม่น
ใส่ปลาแดก
ไผอยากซีมน่ะมาลองซีมเด้อช่วงนี้นะ
ใส่ปลาแดกลงไปในบ่อนต้มขี้ปลาทุกคนก็ปรุงใส่เป็นนัวอิหยังก็ได้
ปลาสดๆแซ่บ
สิลองกินดิบเบิ่งมื้อนี้จ้า
เจ้าน่ะ
ลองเป็นพี่ปอบมึงจักมือบ่
อ้าบ่อยากเชื่อว่าคนแนวนี้ก็บ่กินดิบติป๊าดเราก็สิรู้มื้อนี้แหละว่าเจ้าบ่เคยกินดิบ <laughs> นี่
ส่วนบ่หอยได้เช้านี่เสียดายเด้เพิ่นบ่ไปนะไปอ้อยกันอยากได้ซอสเด็ดแล้วเราจะไปเกี่ยวข้าวซอยเสี่ยวเพิ่น
เกี่ยวข้าวซอยบ่าวเล่ผักนี่ก็สิมีหลายชนิดแรงนี่ทุกคนหลังจากที่ต้มสุกแล้วก็สิมาปรุงเนาะ ใส่อั่นแป้งนัวข้าวคั่วบักพริกส่ำนี้ก็แล้วแล้วเนาะเฮ็ดง่ายง่ายเอาไปลองเฮ็ดเบิ่ง
พอปลาแดกเขาใส่แล้วเลยเด้
อาหารโปรดเด้อพี่น้อง
อืมแต่ปลาตัวมันมีขี้มันขมก็มันก็สิขมแรง
แซ่บกว่าซอยจุอีกพี่น้อง อันเฮ็ดมาพี่อันนี้แฮ่งแซ่บ
แซ่บคนละแบบป๊าดเป็นตาเผ็ดแรงแท้ลูกพี่
พี่เอาใส่ยาเผ็ดให้
โอ้ยก่อยเดี๋ยวควายอยากซีมเด้
ป๊าดโถ มื้อนี้ยิ้ม
นั่นแล้ว ข่อยจังมาไว้นี่ข่อยหิวข้าวข่อยบ่ได้ปลาซอยแซ่บมาผ้ามานะ
ยิ้มอยู่เบิดมื้อ มื้อนี้นั่นได้หมานปลา
ว่าก็มันขายได้แล้วพันกว่าบาท
อืมเสียดายแต่เราบ่ขายพี่น้องนี่แหละ เวลาได้ของดีดีของแซ่บแซ่บบ่เคยสิได้ขายดอกเรือนหลังนี้น่ะเนาะ
บ่ขายแต่ว่า
เสียดาย เวลาได้เฮ็ดมาหลายหลายก็บ่เคยสิขายได้ปลามาหลายก็บ่ขาย บัดคนอื่นน่ะเขาเจ้าหาได้น่ะเขาเอาขายเอาเงินเบิด แต่นี่น่ะกินซะก่อน
แม่น
เรื่องแนวกินน่ะ
เขาไปค้าเขาไปหานั่นปลาเพี้ยตัวแซ่บๆก็สิขายเบิดเขาเอามากินแต่ปลาขาวนี่
อืม แต่เพิ่นแนวแซ่บแซ่บเพิ่นเอามากินเบิด เห็นบ่ป๊าดโถระวังไฟแตกใส่ เป็นใด
คมครับสุดยอด
ป๊าดแสดงว่าเรากินนำบ่ได้ดอกถ้าแบบ
เนื้อมันคมแท้เหรอ
ขมอำลำ เรามักขม เบิ่งในผักนี่ก็คือหลายชนิดแรงอันนี้สิเป็นแบบดิบเนาะ คั้นส้มบักกอกทุกคน ขออภัยนำผู้ที่บ่กินดิบเนาะ
ให้บ่กินกินบ่เลยพี่น้องแซ่บ
แต่ซอนก็บ่เคยกินจักเทื่อเดะล่ะ เป็นแนวใด
ไปอยู่สุพรรณสาวอนกินอดบ่ได้ข่อยกินคุมื้อ
กินดิบน่ะ
จำพะนินเด้
อื้อหือ
เคยไปสุพรรณจะเที่ยว
พากินซุมื้อ
เออไปอยู่อันจันทน์
ไปจันทน์ <laughs>
มีแต่กันแล้วไปอยู่สุพรรณ
นี่อีแม่นี่ไปอยู่สุพรรณ
ข่อยก็ไปสุพรรณ
มนต์รักพาหมูเรา เขาอยากให้ต่อ EP สองนะแม่
อำเภอสองพี่น้อง
อืมถูกใจละบ่าว นี่
อำเภอสองพี่น้องอำเภอ
แม่
ผักเสริมผักสาวงามโอดโอ้อยู่นี่ก็บอกเอามา
EP สองก็ได้ลูกแล้วก็จบพี่น้องเอ้ยมันก็บ่มีอิหยังแล้ว สวัสดีค่ะ สบายดีจ้า <laughs> เราก็ออกแต่สวน
ได้หรือบ่ออกแต่ชวนนี่ไปพะโง่ไปเลยน้ำปลาร้ามันก็
โอ้ยขึ้นฮอดครูแผดเด้
ป๊
มา
โทรหาครูแผดมากินจับปลาเนี่ย
าด อำมาลากำลังไปนำ
ว่าสิเอิ้นเขาไปนำได้มื้อนี้น่ะ
พี่น้องรู้บ่ว่าสวรรค์โหลดคลิป
ย่านเขาบ่ไปย่านเขาย่านน้ำ
โหลดคลิปตั้งแต่เก้า
ขยะแล้วเขาบ่เคย
บ่ส่วนซิมอนน่ะมันอยากไป
โมงสิบโมงสุดท้ายเราก็ได้ลง
ถ้าพอใจน่ะมันย่านซิมอนน่ะมันว่าเขาจะไปนำว่าจะเอามันไปนั่งอยู่ในเฮือน
มื้อนี้กินข้าวสามัคคีรวมกันอีกแล้วจ้า มีทั้งแบบดิบแบบสุกเนาะ
เฮ็ดมาเพียนี่คอยเจ้าแล้วเลยลงแซ่บเลย
มันสิแข่งตัดแล้วเนาะ
อืมเอาไป
ป๊าดโถ
เออจากหนึ่งหนึ่งประปาง่ายนี่แม่ไข่อีก
ความจริงนะเราให้หนึ่งอันนั้น
บ่อันนี้ข่อยตัดเนี่ยข่อยจะเข้าตู้แม่นหนึ่งมือแต่โตของยายนะมักไว้แล้วปะเพี้ย
เออ เพิ่นให้เฮ็ดปลาเพี้ยเพิ่นน่ะจั่งสิ
อยู่เปลือกไป
บอกกระแทกหนึ่งปลาแขนั่นมันแสบวัน
ไปเซาะกัด
ลวก
ปลาแข
เขาปลาแข่น่ะขายไปแล้วทุกคน นี่
บ่ได้อยากขายดอกหมูมันคอยอยากได้ไปปิ้งให้ลูกเมียกเลยเอาค่าน้ำมัน
โอ๊ย ไปเพื่อสิได้ หากว่าสิได้ อืมถ้วยไปหาถ้วยมาให้ก่อนนะคะ
น้ำลาย
อ่า
เม่นต่ำสั่วบัดกินเขาวแล้ว
คันไล่ก่อนแห้งม่วนยามนี่นะมันถือปานปากใหญ่ปาน
ต้มหัวปลา อู
เปลี่ยนใหญ่
้ใส่อุยชีน้ำบ่นี่
รู้ไหมว่าใส่อะไรเนี่ย
ป๊าดโถนอนบ่ตื่นเลยนี่นะ
ไม่เป็นไร
ใครอีดอกบ่ได้เกี่ยวเขา
เนาะ
บองข่อยมันซาตะโขมมันเป็นหยัง
อืม
ใส่มันน้อยสิ
โว้ยมันบ่อยู่ให้ยิงเห็นก็เห็นแต่พ่อน่ะมันบ่ให้เห็นตา มันมันมึนตา บ่วงก็ให้ได้เขากวนก็ดอกคือนี่คนไล่บอลมันลงกินมันไปไล่มันก็ดอก
ออกมาชุมพรค่ะ
หมดได้หมดบ้านนอกบ่ได้
นะเขาลุงตึงเขานี่
ปี๊บ
เขาเหยื่อหมดคืนบ้านนี้กันป้ลาปลาบ่ได้กันมันถือเขาก็สิเอา
โอ ว้า พร้อมเสิร์ฟทุกคนมาเด้อ
ไล่มาฮอดอัน
กินข้าวเที่ยง
รับปากนั่นเขาตู้
หน้าไม่เท่าวัน
แบบดิบ
ไว้
อันชวนไม่เท่าวันค่ำ
ต้ม
มันแล่นกลับคืนนี่
สุก แจ่ว ผัก
จักเฮ็ดใดกันมีแต่ไปปักเก่งไปเหิกกังเว้นเฮานี่
ไป
นั่งเลยอะไร
มาเด้อ กินข้าวเที่ยงเด้อ พี่น้องป้องไปเบิดสุขุสุคน
มันมันเป็นดอกคือดอกคูณนี่
แซ่บแซ่บอีกแล้วจ้า
ป้าเอาเลยป้า
ไปเอาแน่น
ปลารวยยังเกลือหมูเกลือมัดอำมาลายังไปนำอันเด็กๆซีมอนพรไซ
พ่อใหญ่นะเด้พ่อใหญ่พักพ่อใหญ่นะมันไปเอาหักแม่พ่อใหญ่ตอนพ่อใหญ่โชน
น้องกินเป็ดนะ
แล้วน้องปีเป็ด
โทรศัพท์นะ
โทรศัพท์ปลารวย
จะมาเรียนไปด้วย
แม่นบ่
บ่ไปได้ มัดเขานะมัดเขาตัดได้หลายพรอยู่แล้วก็มัดเขาตัด
โทรศัพท์ได้เราโทรมา
แม่เลย
กินป่านี่ใครกลัวกินซี้นอยู่พี่น้องมันบ่เข้าแขวปานใด
เขาบอกแล้วเขาแล้วก็หน่อย เราว่าบอกคอยอยู่
นะ
มาแล้ว
มันมาเขาแน่หรอ
วนเฮ็ดบ่วงวัน
เออกำลังกำลังกินข้าวเดี๋ยวนี้นะ
เขาแล้ว
มากินข้าวแล้วก่อน
มาเด้อจำปลาเพียเด้อ
อืม เบิ่งในผู้งานกำลังเข้า
จำประเพียเด้อค่ะว่า
เขาได้กินลาบที่แล้วก็ขาง่วง
โอ้ยบ่สะออนดอกลับกินขาแข็ง
เออเออ ฮะ
โอเค ทุกคนเราสิไปหากินข้าวก่อนเด้อจ้า คลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายด
เที่ยวเตอโทรมาไปมัดเขาน้ำมัน
ี พ้อกันคลิปหน้าเด้
ปูสา
อ
สบายดี
สบายดี
กิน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 แล้วมื้อนี้เขาจองคิวงานไปมัดข้าวแล้วลุงเลิน。
เราไปมัดงานคน